ได้รังนกแบบคัดแล้วใสๆสวยๆมา ก็ต้องเอามาต้มกินกันสักหน่อย เป็นรังนกของคุณแม่พันนีนะ เป็นรังนกคุณภาพที่คัดแล้วเราสามารถนำไปต้มได้ทันที เดี๋ยววันนี้จะมาต้มกินกับพุทราจีนเก๋ากี้และแปะก๊วย ถ้าใครชอบกินแบบหวานๆเราสามารถใส่น้ำตาลกรวดเพิ่มรสชาติเข้าไปได้นะ เดี๋ยวจะตุ๋นด้วยไฟเบาทิ้งไว้สัก สิบห้า นาที ตัวถ้วยใส่รังนกวันนี้จะใช้เป็นสาลี่หิมะ ลูกเขาเนี่ยค่อนข้างใหญ่เนื้อหวานฉ่ำกรอบอร่อยมาก ว่าแล้วก็เอาเนื้อสาลี่ลงไปต้มรวมกับรังนกซะเลย เราจะต้มให้พุทราจีนเนี่ยเริ่มนิ่มและสุกดี และค่อยใส่รังนกที่เราเตรียมไว้ลงไปนะเพื่อนๆ รังนกเนี่ยต้มนานไม่ได้เดี๋ยวละลายกลายเป็นน้ำหมด ตอนนี้รังนกตุ๋นสาลี่ของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะเพื่อนๆ จะบอกว่ากินง่ายกินเพลินกินตอนร้อนๆเนี่ยอร่อยมาก แล้วเขาว่ากันว่ารังนกเนี่ยช่วยบำรุงปอด ใครที่เป็นหวัดบ่อยๆเนี่ยก็ลองสั่งซื้อมาต้มทานดูได้นะ ส่วนหม้อต้มรังนกที่ใบเล็กๆน่ารักน่ารักเนี่ยเป็นของล็อกแอนล็อกใบเล็กกระทัดรัดมีปากหม้อรองรับไว้เทน้ำซุป เป็นหม้อทรงสูงสามารถใช้ต้มและตุ๋นได้ดีมาก ถ้าใครสนใจเดี๋ยวเราแปะพิกัดไว้ให้